อำเภอไชยวานลูกบ้านป่า มีท้องไร่ท้องนาปูทางฝัน ความลำบากยากจนคอยผลักดัน เดินสู่ฝันบนเส้นทางศิลปิน ส่องสกาวบนฟ้านภาเด่น ยามค่ำเย็นสอดแสงสว่างไสว ส่งเสียงเพลงมอบความสุขไปทั่วไทย ขอพลังแรงใจจากแฟนๆ หมอลำเสียงวิหคร่วมกับ ผลิตภัณฑ์เซโลเล่ ลดบวมแก้เมาค้างล้างตับขับสารพิษ พาแฟนๆมาพบกับ ศิลปินนางเอกสาวดาวจรัสฟ้า แพรวธิดาเสียงวิหค
ตราบใดหมอลำยังฮ้องมีคำว่าละนอ ลูกสาวอีแม่อีพ่อ คนนี้ยังมียี่ห้อ อีสานลำเพลิน บุญคุณข้าวเหนียวมีค่า แต่พอหัวใจสาน บ่มี เบา ไต่คันแท่นากินน้ำห้อยควายจะได้ สบายบาดแผลความจนที่เคยแปรรูปมาเป็นพลัง เขา สอบเขียนจนเกิดกว่าจะเจอกันน้ำในและคอ สอบให้ได้คะแนนเต็มร้อย ในวิชา อดทน ความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมอง หมอลำเสียงแคนเสียง เป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรนบ่ลืมให้เกียรติความจนเมื่อก้าวพ้นทางเดิน ดาว ละนอ อายบอกฮักกันและรักความเป็นอีสานได้บอก กินปลาแดกไอ้ฮอกบ่นอฟังลำเป็นบ่ นอเต้นนา ชีวิตบ้านคนต้นทุนบ่หลายหัวใจอีสาน ขาดอายบอกว่าฮักกัน ต้องสอบให้ผ่านวิชา หากิน แพรวธิดาหมอลำเสวีหกนกพงศกรขอกราบสวัสดีค่ะ ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมอง หมอลำเสียงแคนเสียงพินเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรนบ่ลืมให้เกียรติความจนเมื่อก้าวพ้นทางเดิน บ่ลืมให้เกียรติความจนยังเว้าหลายรับกันทุกคน เมื่อเจอไทยบ้า น เดียวกัน
แพรวธิดางานนี้ให้โดดเด่น ขอให้เป็นดวงดาวพันเวหา สิบนิ้วกราบขอบพระคุณความเมตตา ขอเป็นดาวจรัสฟ้ากลางใจแฟน
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เปียกไปนะฮะน่ะนะ สู้ๆเด้อ อยู่หอดเตยล่าเด้อแม่เด้อ ลูกเมืองอุดรส่งเสียงมาวอนให้แฟนเมตตา หนูแพรวธิดาลูกสาวชาวนาอำเภอไชยวาน หมอลำน้องใหม่ ขอแรงใจสร้างสรรค์ผลงานช่วยเชียร์แผ่วไปนานนานถึงปลายฝันวันนั้นที่ รอ ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยค่ะ สู้ตายป่ะแม่ เสียงลมพัดผ่านไปทางชัยวานบ้านเกิดเมืองนอน ว่าสาวเมืองอุดรดังนกไก่คอนบินล่อนเลยมา ยังคิดหอดอายอยากคืนถิ่นฐานหัวใจเลยลา ยังคิดหอดหาแม่คนงามหัวใจบอกว่าอย่ามัว จะขอสานต่อความฝันที่เคยตั้งไว้ อยู่ได้เพื่อแรงใจที่แฟนให้หนูแพรวธิดา มาอยู่เสียงวิหกหัวหน้านกแพรวมาส่งชายคา ฝากลีลาลูกบ่ลืมบุญคุณล้นเหลือ แฟนแก่แล้วฝากของอยู่ซอยแฟนแก่แล้วฝากของอยู่ซอยเบิ่งสิบ่ได้หมอ นางห้อยหมอลำน้อยก็เสือแห้ง บ่ได้แปลไว้แฟนซอยพันเงาหักบ่มีวันเศร้ายาเสื่อมเลือนหายเป็นสะพานให้ลูกค่อยข้ามจับหลักมันแก่นแฟนจากแฟนอีน้องอย่าบ่ห่างให้ซอยเด้ออย่าให้เกิดยุคคนเดียว ทั้งโตทั้งใจ สิตามแฟนบ่ไม่มา ที่รักยังยืนฝืนสู้หากแฟนอุ้มชูก็อยู่ได้เรื่อยไป ฝากชื่อหนูแพรวธิดาเสียงวิหคนี่นะคือชายคาและใจ ขอบพระคุณทุกกำลังใจ เป็นได้แค่หน้าที่หัวใจยอม ความก่อน ที่ทั้งสถิตอยู่ที่เมืองอุดร จะหาผู้สีสุดทองทุกแฟนน้ำมองกราบลงคอ การแสดงให้คนอ่อนซอน กุ้งเมืองอุดรขอปอนโชว์ ดีดีใจให้ดีกำดีกองดีดีได้ให้ดีกำดีกองใส่ละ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  ดันทางบัดยามลองโอลา เขาคิดกำให้แฟนลำมาตีดไปสะกิดหัวใจประสงค์เสียลำลองจะกองห้ามสามที่ดับปอนแอน จะกองห้ามสามที่ดับปอนแอนในแฟนแฟนหัวหน้าลืมกองหวนเยียงหักบอสิมทำมิตาห่วงหาฝากหนูแพ้วธิดา ไว้ในเด้อ แฟนแฟน ขอบคุณค่ะ ชมช่อดอกไม้สวยๆจากแม่ เลดี้ด้วยนะคะ ตกลงก็ได้ไปอยู่ ขอบคุณค่ะ โอ้ย ขัดว่าฝนบ่ตกนี่ บอกยากเนาะแม่เนาะ ว่าทำสัญญาเลยว่าจากับเราวันนั้นตอนนั้นทางเอวันวันสิหักมันบ่มีเปลี่ยนใจ พอน้องรักกาไปเปลี่ยนว่าสีไปมีผู้ใหม่แต่ที่เป็นวันสองใจหักแตกสลายใจเป็นในแห่เตรียมตัวแสดงบทนางเอกให้เขาคนนั้นส่วนตัวประกอบอย่างฉันคงบ่มีวันได้ขึ้นตำแหน่ง สวมบทนางเอกแค่ชั่วคราวเพื่อแทนแสดงให้ฟ้ามากันแกล้งให้แข็งแรง นะ เปลี่ยนใจ ยามให้ใดก็แค่ผู้ชายใจปิ้นปันแดงยามให้ใดก็แค่ผู้ชายใจปิ้นปันแดงแม่นาแค่ก็ยอมให้เจ้าชายนั่นแห่เขาเพราะอยากบอกความหักมาสองคือเพียงข้างน้องให้สนองตัวอายเป็นคนไทยคนแก่กะตามมาก็ยอมให้หูใจน้องอยู่ยืน นั่งเลิงนอนคืนขยดน้ำตาอยากให้หูว่าแต่ตัวชีวามันหักบ่ได้ ว่าบ่ได้ก็น้องหาคนสักตัว เสียงในแล้วว่าน้องเต็มบ้านวันนี้ต้องไปก่อนพี่น้องคนนี้ สุขีสุขีได้อายสุขีสุขีได้อายบ่ต้องสนใจน้องที่ตายกะสร้างตายกะสร้างน้องที่ตายกะสร้างตายตายกะสร้างน้องที่ตายกะสร้างหักประจำตัวไอ้ายผู้นั้นผู้นั้นให้ผู้นั้นผู้นั้นออกกันเงินเดิมพันไปละวันปันใจเป็นอื่นหากที่คืนนี้มันบอบช้ำในคนใจดำสร้างสันดาน สร้างทาง ได้ ขอบคุณค่ะ แสดงว่าได้ที่เราได้ ผู้ใดปรบมือขอถึงรางวัลที่หนึ่งค่ะ
เอาเสียงปรบมือให้น้องแพ้วเนี่ยพี่น้องว่างไหนครับน้องแพ้ว
เป็นยังมันก็เจือนขนาดนี้
เอาจังเอาจังสี่ซะ น้องแพ้วธิดาครับไอ้ว่าเขาขึ้นไปทั้งเทิงเทียเดียวแล้วก็เอาเทียเดียวรถปะ
ครับ แม่นบ่
พี่น้องจุลักทุเล่แน่จักหน่อยเด้อทั้งเว้ทีกันเลื่อนเนาะ
โอ ยเนาะ
เอานะครับว่าเป็นหยังดอก
แต่อยู่ผู้เดียวก็ลำบากขนาดนี้แล้วยังมีพวงมาลัยใหญ่ๆบัดนี้
ปิดฤดูกาลเนาะอยู่น้ำกันไปสักคนเอาอีหลาหันไปบอกกับพี่น้อง
ขอบคุณมาลัยจากบ้านแพรวธิดาด้วยนะคะบ้านฮักธิดาน้อยบ้านหัวใจสีฟ้าขอบคุณทั้ง3บ้านเลยนะคะเนี่ยเห็นบอกรุดไปแล้ว300อย่ามาหาหลักของหนูเด้อ
เอาไปแล้วของอยู่หมองเก่าอยู่
หาเงินจ่ายค้างงวดรถกับจ่ายบ้านอยู่เด้อ
โอ้ยจะเป็นตาดีเนาะเฮียหน่อยๆก็เห็นนะเอาว่า
โอ้ยสวัสดีพี่น้องก่อนอื่นแพทย์ธิดาหมอลำสวีหกดงพงศกรขอกล่าวสวัสดีพี่น้อง ผู้สุขคนค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกรอยยิ้มเสียงปรบมือค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีค่ะ บ้านแพทย์ธิดาเมาไป ฮะ บทเสือ ละคนตายืดมาสั่น ขอบคุณหลายๆค่ะไอ
แมนแหละครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับพลังใจจากพี่น้องพี่น้องฝนเศร้าตกแล้วมวลน้ำกันนี่แหละครับเปียกว่าเป็นอย่างนอกมีแต่ความสุขเปียกได้ไม่เสียเพิ่นว่าเอ้ามาพบกับน้องแพ้วธิดาในช่วงรับเรื่องต่อก่อนจะออกมาลุยกับพี่น้องกันใหม่นะครับสิส่งมอบความสุขให้พี่ให้น้องพี่น้องครับวัฒนธรรมประเพณีอีสานไทยมีอยู่หลากหลายบุญประเพณีแต่วันนี้บอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับขออนุญาตหยิบยกเอาประเพณีบุญข้าวสากรังสรรค์เป็นงานโชว์ดีๆโดยครูกี้จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นประพันธ์เป็นบทเป็นกรโดยอาจารย์จักรินทร์ไส้สูงเนินส่งความสุขกันต่อครับกับงานโชว์วัฒนธรรมบุญข้าวสากครับ